เฮ้ยตอนไหนจะใช้หนี้วะ
ทำไมบ้านยึดไปแล้วจะมาอะไรอีก
เอ้าก็มันเกินกำหนดมาแล้ว
ก็บอกไปแล้วไงว่าขอเวลา1 เดือนฟังภาษาคนไม่ออกหรือไงโง่หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่คืนวันนี้จะยึดรถนะ
หยุด ฉันบอกว่าขอเวลา1 เดือน
ไปหามา
ไม่ ขอเวลา1 เดือน
ภายในวันนี้เท่านั้น
ฉันไม่มีฉันหมุนเงินไม่ทัน
ลองไปหามา
แกคือฉันแบบไปทำงานที่ประเทศเกาหลีมาแล้วทีนี้ฉันไปแบบผิดกฎหมายแล้วฉันแบบไปติดหนี้คนอื่นเขาเต็มไปหมดเลย ฉัน โดนยึดบ้านไปแล้วอ่ะหนึ่งหลังแล้วฉันเหลือรถ
เราจะให้ฉันทำไงหรอ
ทำสัญญากับฉันได้ไหม แบบเป็นสัญญาแบบหลอกๆอ่ะไม่ได้ขายจริงไม่ได้ฉันไม่ได้ขายให้แกจริงๆเพราะว่าฉันน่ะจะเอาสัญญาเนี้ยไปให้เจ้าหนี้ฉันดูว่าฉันน่ะไม่มีรถจริงๆฉันจะได้ไม่ต้องโดนยึดรถ
ได้ได้พอทำได้
แกโอเคใช่ไหม
โอเค
แต่ฉันไม่ได้ขายให้แกจริงๆนะ
ได้เดี๋ยวช่วย
งั้น แกเซ็นตรงนี้ให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันนอกนั้นฉันไปเขียนเอง ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอ่ะฉันต้องไม่โดนยึดรถแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอ่ะฉันให้รถแกใช้ด้วยเลยเดี๋ยวฉันมาเอาคืนนะ
โอเค ได้
โอเคขอบคุณนะเจอกัน
บ๊ายบาย ตันนายสนใจหรือเปล่าเรามีรถจะมาขายให้
ไหนเพื่อน
เนี่ยคันเนี้ยเพื่อน
โอ้ย
20,000เองสนใจเปล่า
ฮะ20,000
ใช่
สภาพดีอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
โอ้ย
สนใจเปล่า
ร้อนเงินปะเนี่ย
เปล่า
เฮ้ย
รถที่บ้านเยอะอะอยากขาย
เฮ้ยโอเคนะเนี่ย
นี่กุญแจ
20,000นะ
ฉันจะโอนมานะบัญชีเดิม
อุ้ยได้อุ้ยขอบคุณมากเพื่อน20,000
ได้ได้ได้ เดียวเดียวเดียว
ราคาโคตรดีอ่ะ
จัดไปเพื่อน
เจอกันเพื่อน
เมื่อไหร่ต้าจะเอารถมาคืนเนี่ยมันถึงกำหนดแล้วนะเดี๋ยวบอกว่าจะเอารถมาคืนไง
เฮ้ย มันครบกำหนดแล้วนะตอนไหนจะใช้เงินคืน
มาไงอีกอะ
เอา ก็มาทวงไง
มาทวงอะไรฉันไม่มีให้แกหรอก
ถ้าไม่มีเงินอ่ะก็จะเอารถมา
อะไรรถฉันไม่มีอยู่แล้วฉันไม่มีรถ
เอ้า ก็ตอนนั้นเห็นน้องชายแกขับอยู่ในมออ่ะ
น้องชายไหนฉันไม่มีน้องชายอะอย่ามามั่ว
ไม่เห็น
อยู่ตรงไหนล่ะ
ในมอ
บอกว่ามันมีคนขับรถอยู่ในโมวะ เฮ้ย นี่คุณ
ครับผม
นี่รถฉันนี่
รถอะไรคุณ
นี่มันรถมอเตอร์ไซค์ฉันดูป้ายทะเบียนความเป็นของฉันฉันจำได้ฉันเป็นคนออกมาคันนี้สีนี้
ของผม
คุณไปเอามาจากไหน
เพิ่งซื้อมากับต้า
ต้า
ใช่
นี่มันรถฉันเอ้า
เฮ้ยไม่ได้คุณผมซื้อตามถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันเป็นชื่อของผมแล้ว
ฉัน แต่มันเป็นรถฉันฉันยังไม่ได้ขายให้ใครเลย
ไม่ไปเคลียร์กับตำรวจเอง
โอเค จากคดีนี้ดิฉันรู้แล้วนะว่าพวกคุณน่ะมีการแสดงเจตนาลวงซื้อขายรถให้กับคุณตันเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหนี้รู้ว่าพวกคุณน่ะมีรถอยู่ใช่หรือไม่ สมรู้ร่วมคิดกันใช่หรือไม่ ดังนั้นน่ะคุณตันน่ะมีสิทธิ์ที่จะรับกรรมสิทธิ์ในรถ เพราะว่าตันน่ะมีการแสดงเจตนาที่สุจริตและมีการเสียหายในการทรัพย์สินในการซื้อรถไปแล้ว ดังนั้นตันก็มีสิทธิ์ที่จะได้รถนี้ไป
คุณทนายพูดถูก
เอาไปเลย พวกคุณก็ถือว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะพวกคุณไม่มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ในรถนั้นอีกต่อไป เจ้าหนี้ก็ไม่ต้องไปทวงเขาแล้วนะเพราะว่าเขาไม่มีรถแล้ว
ครับ ครับ
โอ้โหอะไรวะไม่แฟร์เลย
เฮ้ย
อันนี้ฉันศาลนะ